ประกันสังคมตึกใหม่ ว้า ใหญ่มาก ใหญ่มากจริงๆ ลูกน้องลาออก ต้องมาทำ จ่ายเงินชดเชยให้เด็กมันไม่จ่าย ใหญ่ใหญ่เลยเนี่ย ข้างในโอ่โถงกว้างมาก กว้างขวางโอ่โถง นั่งสบาย ไม่มีที่ไปมาแอวนี่ได้เลยอะ ดอก ที่จอดรถกว้าง ไปที่ไหนก็มีคนขายหวยเนาะ เดี๋ยวไปดูเลขหวยให้เพื่อนซื้อติดไปหน่อยสิ เละ
น้ำกระเจ้า